เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ 34,500 บาทนั่นเอง เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับพร้อมใช้งานได้เลยครับเที่ยวขับเดินทางไกลได้สบาย แอร์เย็นฉ่ำครับภายในยังโอเคยังสวยสะอาด แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าเล่มเอกสารชุดโอนครบ 34,500 บาทครับโดยรวมแล้วก็สมบูรณ์ครบพร้อมใช้นะครับรถก็ยังสวย ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคันนี้เป็น Chevrolet optra ปี 2006 พร้อมใช้ครับเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นเพลงเพราะ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ